สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโด่งณัฐนันท์สิริเจริญครับ
วรลักษณ์ วงศ์ด้วยหวังสิริเจริญค่ะ
อาจารย์ลักษณ์ครับ วันนี้เราสองคนยืนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ไหนครับ
วิทยาเขตสารสนเทศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โอ้โห สวยงามมากผมขออนุญาตที่จะนิดนึงนะรอบตัวนะครับอาจารย์ลักษณ์ครับและวันนี้ตรงกับวันที่
ค่ะ เอ่อ แปดค่ะ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับผมและแน่นอนครับเราจะมีข่าวคราวมาอัปเดตกันในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นรุ่นพี่
อืม ค่ะ <chuckles>
<laughs> รุ่นน้อง
เป็น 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 เป็นบุคลากรนะคะ เป็นบุคลากร
<laughs> นะฮะอาจารย์ลักษณ์ก็มาสอนอยู่ที่คณะ
ค่ะ
ไอ ซี ที
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็วิ่งหลายวิทยาหลายแคมปัสนะครับที่นี้ด้วยเพชรจังหวัดเพชรบุรีด้วยที่เมืองทองธานีด้วย
ค่ะ สนามจันทร์ด้วย
ที่สนามจันทร์ด้วยนะจังหวัดนครปฐมนะฮะทับแก้ว
ค่ะ อือฮึ
อ่ะ
อือฮึ
วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตที่เรียกว่าเปิดเทอมนะก็อยากจะให้อาจารย์ลักษณ์ได้มาอัปเดตข่าวคราวของอ่ะให้คณะ ไอ ซี ที เลยในฐานะที่รุ่นน้องนะฮะ <laughs> มาสอนนะครับ
ก็เพิ่งเข้าสัปดาห์ที่สองนะคะ ของภาคการศึกษาปลายนะคะ
อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็โอ้โหคึกคักกันมากนะคะทั้งทั้งสามแคมปัสเลย
อืมอืม
ตอนนี้เรามี
จ้ะ
หลายหลักสูตรทั้งนิเทศศาสตร์นะคะซี
อืม
เอ็ม Tech
อืม
เอ่อ Digital Technology สำหรับธุรกิจ แล้วก็ Digital Technology สำหรับออกแบบ แล้วก็มี iApp ด้วยนะคะก็
โอ้โห
เอ่อ
สุด
ค่ะ สามวิทยาเขตนะคะ อาจารย์นักเรียนวิ่งกันสนุกมากค่ะ
ๆอืมอืม ครับแล้วภาระหน้าที่นอกจากงานสอนแล้วเนี่ยอาจารย์ลักษณ์ก็ยังทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารในส่วนของการดูแลฝ่าย
วิเทศสัมพันธ์ค่ะ
วิเทศสัมพันธ์คืออะไรครับ
ค่ะ ก็ดูแลภาคีทั้งในและต่างประเทศนะคะ ภาคีที่เป็นเครือข่ายของคณะ ไอ ซี ที ของเราทุกหลักสูตรเลยค่ะ
หมาย หมายถึงว่ามีการประสานงานและร่วมมือการสร้างความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยศิลปากรกับมหาวิทยาลัยในแต่ละประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศค่ะใช่
ที่เราสามารถจะมีภารกิจที่ตรงกันตอนนี้มีสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วอย่างไรบ้างครับ
เรามีประมาณ สิบ กว่าประเทศนะคะ ทั้งทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์
อืมอืม
ทางฝั่งของนิวซีแลนด์นะคะมีในอาเซียนของเราก็มาเลเซียเวียดนาม
อืม ครับ อืม
นะคะ เอ่อ แล้วก็มีจีนด้วยนะคะ
อื
ค่ะ
มเอ่อมาเลเวียดนามญี่ปุ่นจีนนิวซีแลนด์เกาหลี
เกาหลี เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์นะแล้วก็
ที่อังกฤษด้วย
วิทยากรที่เรียกว่ามาเรียกว่าสร้างองค์ความรู้แล้วก็ให้ไอเดียอะไรเนี่ยโหอย่างอาจารย์แทนเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
โอ้โหจากแคนเทอร์เบอรี
U of Canterbury New Zealand ค่ะ Christchurch ค่ะ
นิวซีแลนด์นะ อาจารย์แทนนี่คือบุตรชายของท่านปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์
ค่ะ
ครับผมท่านเก่งมาก
ดรธรรมาทิพย์
ครับผมชื่อจริงนะฮะเปี่ยมสมบูรณ์นะครับก็น่ารักมากทั้งครอบครัวนะครับได้เจอกันแล้วก็ยังมีวิทยากรท่านอื่นๆใช่ไหมครับจากต่างประเทศมี
ค่ะ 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 มีค่ะมีดรโกจิจากญี่ปุ่นนะคะ
อ่าโกจิญี่ปุ่น
ค่ะ แล้วก็เอ่อ
อืม
มี เอ่อ มาเชโลจากเนเธอร์แลนด์
มาเชโลโอ้โห แล้วฝั่งมาเลนี่เพียบเลยเนี่ย
ค่ะ นี่เรา
อ่า ขออนุญาตให้เอ่ยนาม
ขณะ ณ ขณะตอนนี้เราก็ยังจัดโครงการร่วมกับมหาวิทยาลัยมัลติมีเดียอยู่นะคะ
ครับ
อาจารย์เทอเรน
อือฮึ
อาจารย์เจอราร์ดนะคะ
อ่า เชราร์ดอืม
อาจารย์นิดาอาจารย์นาน่านะคะ
โอ้โห
ซึ่งซึ่งว่าเทอมปีหน้าปี
ว้าว
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราก็จะพานักศึกษาไปเวิร์กช็อปที่มาเลเซียกันอีกที่มะละกาค่ะ
ครับ มาลากานะครับ
ค่ะ
เรียกว่าก็เรียกว่าต่อยอดแล้วก็นักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยศิลปากรที่คณะ ไอ ซี ที เนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจหลายคนเห็นอาจารย์ลักษณ์เล่าให้ผมฟังนะครับ ว่ามีแรงผลักดันจนสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในองค์กรระหว่างประเทศ
ใช่เอ่อ
อื
จาก จากรุ่น
ม
รุ่นแรกนะคะ ที่พาไปเวิร์กช็อปที่มาเลเซีย
ครับ
ตอนนั้นไปมหาวิทยาลัย
ครับ
ยู ที เอ็ม เนี่ยกลับมาตอนนี้อยู่องค์กรต่างชาติกันเยอะเลยหลายท่านเลย
อืม โอ้ เพราะแรงบันดาลใจจากการ การจัดโครงการเหล่านี้
ใช่ เพราะเขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตได้สื่อสารได้และเขาก็พร้อมที่จะไปในเป้าหมายในชีวิตที่
อืม อืม
ที่มีอยู่ค่ะ
อืม โอ้โห เมื่อเร็วๆนี้ ลืมไปอินโดนีเซียกับอินเดีย
อ๋อใช่ค่ะ มี มีอินโดนีเซียสองมหาวิทยาลัยนะคะ
<laughs>
แล้วก็มาเลเซียก็
อืม
ก็จัดโครงการร่วมกันออนไลน์ เด็กๆก็ได้มารู้จักกัน
ครับ
แล้วเขามีการแลก account TikTok อะไรกันด้วยนะคะ
โอ้โห น่ารักมาก
เออ ก็เป็นการได้เพื่อนอะ อยู่ๆได้เพื่อน สามร้อย คนอย่างนี้นะคะ
โอ
น่ารัก้มากนะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาอัปเดตให้อาจารย์ลักษณ์มาอัปเดตนะ ผมในฐานะศิษย์เก่าก็เอาใจช่วยนะก็เลยเรียกว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์ศิลป์พีระศรีท่านได้เคยกล่าวคำนี้ว่าท่านมีเรี่ยวมีแรงอยู่ตอนนี้ทำให้เต็มที่
อืม ค่ะ
นะฮะ แล้วมันผลงานที่ดีก็ยังคงอยู่ไปกับคนรุ่นหลังต่อไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ตั้งใจ เราตั้งใจเด็กๆ นักศึกษาก็รู้ว่าอาจารย์ทุกท่านทุ่มเทให้นะคะ วิธีการสอนแนวใหม่อาจารย์โด่ง
อืม ครับ
เขา เอิ่ม วันนี้สอนเด็กก็ยังพูดว่าครูสอนแบบมินิมอลนะ
อือฮึเป็นยังไงครับ
เออครับ
อ่าอธิบาย
less for more นะคะ คือเราอาจจะไม่ได้เลคเชอร์ยาวมาก
เออ
แต่ว่าเราจะมีกระบวนการในการเรียนรู้และการประเมิน เอ่อ รุ่นใหม่ๆ ที่ทำให้เขา engagement ของเด็กๆเพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ให้ได้เป็นเกณฑ์
ให้เขาไม่ ไม่ได้สนุกสนานในการเรียนไปด้วย ก็ได้ประสบการณ์ที่หลากหลาย
เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนะนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราให้เขา play and learn นะฮะ รวมกันแล้วให้เขาเพลิดเพลิน ให้เขาเพลินที่จะเล่นและเรียนรู้ควบคู่กันไป
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเรียกว่าสิ่งที่ เอ่อ คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z Gen Z เนี่ยนะฮะเขาชอบมากนะฮะ
อืมอืมค่ะ ถูกต้องค่ะ
เลคเชอร์น้อยๆ
น้อยๆ ทำกิจกรรมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ
ก็ได้ เอ่อ เขาเรียกอะไร ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ ค่ะ
ครับผม เอาละครับ ก็มาขออนุญาตอัปเดตประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็
ขอบพระคุณอาจารย์โด่งนะคะ วันนี้มา
ครับ ครับ
ขับรถมาให้จากกรุงเทพทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ครับ ผมมาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญผอขอรอครับ
พนักงานขับรถ
พนักงานแข่งรถ <laughs> จริงๆขับช้ามาก
<laughs>
โอเค
ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ